ฮะ เอาเอาเอาเซราเซราตู เออ เอาเอามั่ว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 มาก เออ เรียบร้อย ติดบลีดดิ้งอีกผมเนี่ย เนื้อนี่ก็ไม่เตรียมบางที นั่งฮะ โอ้แอดมินปรับเช้า เจ็บเลยแอดมิน เฮ้ย ระวังระวังระวัง โอ้ยอะไรนี่ครับ ไอตัวนี้นี่ เอาเมทรีออกไป ออกไปหมด ไหนไดโอนิคัส โอ้ อะ เรียบร้อย แค่นัดเดียวเท่านั้น เฮ้ย ระวังเพื่อน วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ดัก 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 โอ้โห ผิดไม่ได้อ่ะ โอ้โห โห เสียงตรงนี้คือเสียงแตก เสียงแตก โอ้ยโอ้ย เสียงดังจัดจัด อ่ะ อ่ะเล็บดูกรุ๊ปเฉย เฮ้ย เพื่อนเราวิ่งไวกว่า ถ้าเราวิ่งไวกว่า วิ่งไวกว่า เราตามได้เลย ไม่หักเลย ไม่หักเลย เฮ้ย วิ่งไม่ทันฮะ ตามไม่ทัน จะทำเพื่อนเราอย่างนั้นเหรอ เออ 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 เอาแล้ว กินเนื้อแพ้กินพืชแล้วจังหวะนี้ เย้ จัดการให้แล้วเพื่อน เฮ้ย อยู่ท่า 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 อยู่ท่ามา อยู่ท่ามา อ้าว จิ้มเขาอีก จิ้มไปแล้ว โดนจิ้ม ตอนนั้นโดนจิ้มไส้แตก เฮ้ย อวตารนางวิ่งมา น่าจะแก้ทำเป็น เอ พี นะครับ อ่ะ กินน้ำก่อนดีกว่า โอ้ ไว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 เกินไวเกินไวเกิน เออ ใจเย็นๆ น่าจะหิวน้ำจัด เฮ้ย เสียง อ๋อ เป็ด ทำตัวไม่ถูก เป็ดน้อยทำตัวไม่ถูก เอ้า เดสเพโทตัวเดิมด้วยดิ เฮ้ย เอาแล้ว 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 เออ โดนไปทีหนึ่งจ้า รู้เรื่อง รู้เรื่อง ทีเดียวคือรู้เรื่อง ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเมื่อกินพืชเป็นใหญ่ในเดธแมท <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ไล่ฆ่าคนอื่นได้หมด โอ้โห ตามไปถึงนู่นเลย หนูอย่างเอาอะอย่างเอาเลยอะ เอามาไม่ทัน น้องไปสะแล้ว เฮ้ย ถ้ำ อู้ งาม สวยงามนะ แต่ไม่มีอาหาร เฮ้ย ระวัง โอ้โห ไม่เจ็บ นอนพักพลังงานก่อนฮะ พลังงานฟื้นฟูช้ามากอะ เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด character นี่ skin Sunbird นะครับ สวยมากเลย skin นี้ เขาแชทอะไรมาในอะไรมาในกลุ่มหรือเปล่า ฮะเสียง เสียงกระดูกหัก อ้าว อ่ะ left the group ไปแล้วคนนั้น log out ออกไปแล้ว เพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะครับ ถ้าที่ฝรั่งอ่ะมันดึกแล้ว แต่คนไทยเนี่ยเช้า นะ คนที่เล่นต่อคงจะเป็นคนไทยแหละ แต่ผมเดานะ นี่อย่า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 เชื่อผมนะ ไปกินอาหาร ไปกินอาหารเสร็จแล้วเราก็จะปิดคลิปนะครับ อาหารอยู่ไหนเนี่ย หิว หิวแล้ว นั่นไง ถอยไป โมโหหิว อ๋อ กินเบอร์รี่ วิ่งขึ้นมากันหมด เอ้าวันนี้แฟนโก น่าจะตามเรามานะคะตัวนี้ อยู่ในถ้ำ ของเขาอิ่มแล้วนะนี่ยังไม่อิ่มเลย ไม่หายเต็มเนี่ย เรากำลังจะปิดคลิปแล้ว โอเคครับเต็มแล้ว กลับไปถ้ำ วิ่งวิ่ง ถ้ำอยู่อีกไม่ไกล เฮ้ยถ้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย focus player ดิ โอเคครับเรามาถูกทางแล้ว อ่ะเพื่อนตื่นแล้ว อ่ะเขา add มานะครับแล้วก็รับ แบ็กวูดี้ add นำมาเลยนะ กลับมาแล้ว จะไปไหนกันอะ อ่า อุ้ยเป็ด เราจะลาเขาก่อนครับ ล็อกเอาท์ล็อกเอาท์ ฟึบ โอ้เสียงแตกเสียงแตกรัวเลย โอเค อู้ เกือบตก โอเคนะครับ ฟึบ See you See you again. โอเค คลิปนี้เราก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับที่วิดีโอหน้า สวัสดีครับผม